ขี่ไปไหว้พระวัดใหญ่สว่างอารมณ์อันนี้มีป้ายเขียนไว้นะครับเราขี่ไปตามป้ายเนี่ยนะครับ บอกว่าไปวัดท่าอิฐกับวัดใหญ่สว่างอารมณ์2 โลกว่าได้ เราขี่เข้ามาไกลไกลอยู่เหมือนกันนะจาก ลาด ที่มาวัดใหญ่สว่างอารมณ์ ข้างๆเป็นที่เขียนเรื่องสวยงาม วัดใหญ่สว่างอารมณ์ วัดนี้มีเกจิดังหลวงพ่ออ่างวัดใหญ่สว่างอารมณ์ นี่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ไปดูเงียบๆดู อันนี้จะเป็นวันดอกของพระนันทวิริยาจารย์ เราเข้าไปไหว้ซะหน่อยครับจะเป็นที่เช่าวัตถุมงคล ของวัดนะ เราถ่ายอยู่ไกลๆดีกว่า พ่อท่านจะเก่งเรื่อง หนุมานนะครับ เราไม่กล้าเข้าไปถ่ายวัตถุมงคลเรา ถ่ายอยู่ข้างนอกก็พอแล้วครับ มีรุ่นใหม่พยัคฆ์มหาอำนาจรุ่น2บริเวณศาลาวัดครับ เราจะเดินไปท่าน้ำดีกว่า ว่าเป็นยังไงมั่งในวัดก็เป็นสวยดีนะ เงียบดี อันนี้จะเป็น ศาลากลางน้ำ แม่น้ำดูเงียบมากเลย เอ๊ะทำไมแม่น้ำช่วงนี้ดูแคบมาก แต่วิวสวย ลมเย็นสบาย ร่มรื่น ไม่มีเรือวิ่งสักลำ แต่ปลาหน้าวัดไม่ค่อยมี มีแต่นก ผมจะถ่ายป้ายให้ดู วัดอยู่ติดริมแม่น้ำเลย วัดใหญ่สว่างอารมณ์ ตรงนี้ไม่รู้เป็นแม่น้ำอะไรนะ เพราะเราวิ่งรถมาเรื่อยๆเราก็ ไม่มั่นใจ จะถ่ายรูปพระให้ดู พระสวยๆเยอะเลย มีเรือด้วย เรือโบราณ รอบวัดตลาดน่าจะต้องมาวันเสาร์อาทิตย์นะคนเยอะหน่อย ตอนนี้จะเงียบๆ